โอ้
หกร้อยเจ็ดสิบ
ได้ไม่ถึงพัน
ไม่ถึง
อ่าโอเค
อะไร
เออจะไปไหนกันไปเร็วๆไปทำไป
ป่ะ
อันนี้เองต้องเอาไปให้ตากับยายด้วย
คนละเจ้าบาท
เอาเอาไปแบ่งกันแล้วเนาะ ก็มันรวมกับกางเกงยีนเธอด้วย
นั่นไง ไหนไง
กางเกงยีนเธอตัวหนึ่งไง
ตัวเดียว
เออมันขายออกตัวเดียว
อยาก กางเกงยีนตัวเดียวแต่กางเกงไอ้นี่เลยล่ะ
อันไหนอ่ะ
กางเกงที่กิ้งพวกอะไรล่ะ
เอาละไม่กี่ตัว
อืมเสื้ออีกล่ะ
สัญญาณด่วนอ่า หมายเลข เสื้อใบเดียว โอ้ยก่อน แฟนพิมพ์โดดอีกแล้วน่านน้องบ่าวแท้เลย <laughs> ถ้าบอกแฟนพิมพ์กระโดดจำได้เลย <laughs> เออ น้องลิ้นไปอย่างน้อยไปตี เจียวฉันหมดบ่
เดียวเหรอเหลือนิดเดียว
หมดแล้ว
เอาก็เอาวะ จะเอาก็เอาไหน เนี่ยอันนี้ อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
เขาแกะให้
แต่มันไม่ใช่นะ
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ของ
อ๋อ
มันสี่สิบเก้าบาท
อันนี้ก็สี่สิบเก้า
เออเอาไปเถอะใช้ได้อยู่
ขายดีเจลสมุนไพรเจลพลังเจลจริงๆเขาแกะ เขาแกะดีกว่าไม่ใช่
มันก็ใช้ได้อันเก้าเก้าไปเลย
เลยซื้อเด็ก ขายดีเอาไปเขาแกะ
อืม
ให้น้องนู่นน่ะน้องเขา
อันนี้แกะเลยได้ไหมครับ
ไม่ให้น้องเขาแกะให้ แกะ
แม่น้องบ่าว ลืมกันซะแล้วที่รักบุ้ย รู้จักได้ไง ว้ายใครเนี่ยพี่ที่รักบอกใครเนี่ย ที่รักจ๋าเอ้ยมีอะไร เป็นไงเป็นไง
โรงงานนั้นก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรนะชาเขียวแก้วเล็กจะชา
พาเที่ยวชมตลาด ตลาด ยามแลง งานนี้เอาคืน <laughs> พี่ไม่รู้ <laughs> พี่เป็น น้องแบงค์ขอตัวก่อนนะครับพี่ตุ้ยพี่ลินนะครับ bye bye ก่อนนะครับได้เลยครับน้องแบงค์ขอบคุณมากครับ งงต่อไป น้องที่รักลืมคนรักเหรอครับ <laughs> พี่พินน้องแบงค์ขอตัวนะครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอตัวนะครับน้องแบงค์ขอตัวครับผม ถ้าเขาเรียกพี่รักจ๋าก็แสดงว่ารู้จักสิพี่ยุพินบอก น้องแบงค์จุ๊บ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 นะครับผมอย่าไปทุกข์น้องแบงค์น้องแบงค์สงสัยเขาคงลืมแล้วครับเขามีที่รักเยอะ